สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตการใช้งานอาคารจอดรถแห่งใหม่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งล่าสุดก็มีการเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานด้วยนะครับ โดยอาคารจอดแล้วจรหรืออาคาร Park and Ride ศรีเอี่ยมแห่งนี้ ก็เป็นอาคารจอดรถยนต์ที่สร้างมารองรับผู้มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีศรีเอี่ยม ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วทาง BangkokOnSite ก็ได้พาคุณผู้ชมมาสำรวจกันไปอย่างละเอียดแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามตอนที่เราพามาชมกันในคราวก่อน ก็จะเห็นว่าในช่วงแรกที่มีการเปิดให้บริการอาคารจอดรถแห่งนี้ เขาได้มีการเปิดช่องทางให้รถเข้าจากระดับพื้นดิน ฝั่งถนนศรีนครินทร์เพียงทางเดียวเท่านั้นเลย แต่ล่าสุดตอนนี้ก็มีการเปิดทางเข้าสู่อาคารใหม่เพิ่มอีกหนึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเข้าใหม่นี้จะเป็นสะพานยกระดับที่มีทางขึ้นจากทางคู่ขนานถนนเทพรัตน์ฝั่งขาเข้า โดยตัวสะพานจะเลี้ยวข้ามถนนเทพรัตน์ลอดใต้ทางด่วนบูรพาวิถีเข้าสู่ลานจอดรถบนชั้น 4 ทางฝั่งทิศใต้ของอาคารจอดแล้วจรโดยตรงเลย ขอบอกว่าเจ้าหน้าที่รปภ.ที่นี่ทั้งเป็นมิตรแล้วก็ช่วยให้ข้อมูลได้ดีมากๆเลยด้วยนะครับ สะพานทางเข้านี้ก็มีไว้เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถที่เดินทางมาบนถนนเทพรัตน์ให้สามารถเข้าสู่อาคารจอดรถได้เลย โดยไม่ต้องไปวนเข้าจากทางฝั่งถนนศรีนครินทร์ซึ่งก็ถือว่าช่วยให้ประหยัดเวลาแล้วก็ย่นระยะทางไปได้ไม่น้อยเลยครับ อย่างไรก็ตามสะพานแห่งนี้เขาก็สร้างมาให้มีเพียงทางเข้าเท่านั้น ส่วนทางออกจากอาคารนั้นยังคงมีเพียงจุดเดียว โดยจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังอาคารบนระดับพื้นดิน ซึ่งเมื่อออกไปแล้วก็สามารถเลือกเลี้ยวเข้าได้ทั้งถนนศรีนครินทร์และถนนเทพรัตน์เลยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าการพัฒนาที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้อีกมากพอสมควรเลยครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมร่วมติดตามโดยการกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ